ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเรื่องของ ภูพานเฮครับตัดแต่งกิ่งซึ่ง ให้ต่อการจัดการดูครับอย่าไปดึงเขารักษาความชื้น แค่นี้ครับ ดูอีกหลายต้นต้นนี้เหมาะสมกับการขยายพันธุ์ต่อไปครับ หน่อข้างแขนงข้างขึ้นเยอะเว้นไว้สี่ ดูครับ ไปดูอีกครับ ครับเพื่อนๆลักษณะนี้เกิดจากการเพาะเมล็ดรูปทรงสวยครับ ฟอร์มก็สวยก้านใบสวยมากครับดูครับ ดูครับ สังเกตต่อไป จะหน่อข้างจะขึ้นมาเราเว้นไว้สีนะครับ สี่ข้างสี่ใบเถา มาดูนี้ครับตะกล้อง ต่อไปหลังจากนี้ถ้าแก่เยอะเราจะ แยกหน่อไปอบ เราเคยทำเกี่ยวกับสละมาแล้วไปดูอีกครับ อย่างต้นนี้ฟอร์มสวยครับเหมาะในการขยายพันธุ์ดูครับรูปทรงเขาเป็นทั้งไม้ประดับยอดทานได้ลูกทานได้ครับไปดูอีกครับ ดูครับ สวนชายปลูกไม้หลากหลายต้นนี้แขนงข้างขึ้นรอบทิศทางครับแต่ไม่เหมาะสมจะเก็บไว้แต่ต้นนี้ต้องไว้ก่อนครับ ของเรามีน้อยอยู่ ธรรมดาต้องตัดทิ้งปลูกใหม่ครับดูครับแคระแกนเสียเวลาดูครับ ยอดเขา ไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ละต้นมันก็แบบนี้นะครับไม่เกิดการจักไม่การคัดสายพันธุ์ ครับอย่างต้นนี้รูปทรงสวย เหมาะในการทำไม้ประดับฟอร์มเขาสวยครับดูครับความสมบูรณ์ของเขา ครั้งแรกที่ปลูก จะลึกและก็ กลบดินถมครับอย่างนี้ก็แต่งไปเรื่อยๆครับ แต่งไปเรื่อยๆ อย่างต้นนี้ต้องเอาออกครับ เดี๋ยวครับ ขึ้นมาสี่ต้องเอาออก เดี๋ยวแป๊บเดียวครับเอาออกให้หมดครับ สี่ อันนี้สี่ดูครับ ครับเพื่อน ถึงเราจะไม่เคยทานพอเป็นสังเขปครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็ได้นะครับ ปลูกไว้เพื่อศึกษา เรียนรู้ เอาตากล้องลองชิมดูครับ ถ้าตอนนี้ ยอดขนาดนี้ยอดใหญ่ต้องอร่อยไหม กรอบครับ หวานด้วย ก็คล้ายๆกับ กึ่งมะพร้าวอะไรนะ กึ่งบงหวาน บงหวานก็ประมาณนี้ ทานพอเป็นสังเขปครับให้ตัดแต่งครับ ตากล้องมามุมนี้ครับ ไม่ดึงเอาออกนะครับ กิ่งเริ่มแห้งรักษาความชื้นก็เหมือนกับมะพร้าวครับ ไว้ก่อน อันนู้น สี่ น่าจะเว้นไว้ อันนี้ไว้ก่อนครับ ไว้ก่อนไว้ก่อนตัดแต่งไปเรื่อยๆครับไปดูอีกต้นครับ อย่างต้นนี้มีหนาม มีหนามครับมีหนาม แรกๆไม่ต้องเอาออกนะครับต้องตัดแต่งสวยงามมากครับต้นนี้ฟอร์มก็สวยนะครับลักษณะนี้เว้นไว้หน่อนี้ครับหน่อนี้ครับและอันนี้เอาออกหมดครับเพื่อการไม่เสียเวลาอันนี้ดูครับ ต่อไป จะขยายเอาไปอบได้ครับใช้เวลาประมาณอีก น่าจะประมาณ4 เดือนก็เอาไปอบได้ครับต้องเว้นไว้ครับอย่างนี้อันนี้เอาออกครับ นี่เลยเนาะลงมาเลยนี้ ครับอันนี้คือหลังจากที่ซื้อมาปลูกใหม่เมื่อก่อนเรา อย่ายกครับให้มันรากของเขา นี่คือการคิดเองจากประสบการณ์ครับ เราจะเอาดินมากลบครับแต่อันนี้เราจะไม่กลบหลังจากนี้จากข้อมูลดูจาก YouTube ไลฟ์ของทีมมันเขาดูครับตากล้องเห็นไหมครับ หน่อแขนงเขาจะขึ้นเราจะเว้นไว้สีนะครับ หลังจากนั้น ต้นนี้คัดสายพันธุ์ได้ครับเราเอาหน่อหรือแขนงของเขาต่อไปจะแซะกับซิวจะให้ครับถ้าเราปลูกลึก นึกภาพไหมเพื่อนๆ ปลูกลึกและเราจะแทงแขนงได้ยังไงถ้าอย่างนี้ ภูพรโคนเขาจะ ยกลอยขึ้นเราจะให้ต่อการจัดการนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นก็ แลกเปลี่ยนกันได้ครับอย่างมุมนี้ครับตากล้อง ก็ออกหน่อยนะครับมันให้ต่อการจัดการเซะนะครับ เมื่อก่อน จะเอาดินกลบประมาณนี้จากข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับ แต่หลังจากนี้ เขาจะไม่โค่นล้มไหมครับ เพิ่มได้ ดินเล็กน้อยครับอย่าเยอะขนาดนี้การจัดการค่อนข้างยาก ต่อไปเราจะ เอาหน่อเพื่อไปขยายพันธุ์ปลูกต่อในสวนไปดูที่ปลูกกันเลยครับ มานี้ครับวงกล้อง อย่างต้นนี้ปลูกไว้รุ่นหลังครับดูครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะเอาดินกลบ แต่หลังจากนี้เราจะไม่กลบครับ ให้เขาติดอุปนิสัยรากเขาจะชอนชัยรักษา ทรงพุ่มเขาเอง จะประมาณนี้ เพื่อนๆลองดูครับจะแตกมาสี่ข้างเราจะเว้นไว้ ให้ต่อการจัดการต่อไปเราจะคัดสายพันธุ์โดยการแยกหน่อ ครับเพื่อนๆไปดูครับ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ปลูกรุ่นหลังเราจะ ไม่กลบดินครับ กลบไม่พอประมาณครับ เมื่อก่อนจะปลูกลึกและกลบ ยากต่อการจัดการครับ อย่างต้นนี้ ความไม่สวยแต่ไม่มีน้ำนะครับให้ต่อการจัดการความไม่สวยอย่างนี้เราไม่เลือกคัดสายพันธุ์ดูครับแขนงเขาไม่ค่อยจะแตกออกทางข้างครับ ต่อไปน่าจะต้องคัดทิ้ง มาดูครับรูปทรงของเขา ก็ประมาณนี้ ดูครับอย่างต้นนี้ รูปทรงเขาจะสวย ครับดูครับ ปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งตาม ร่องสวนสวยงามมากครับแขนงเขาดูครับ ให้ต่อการจัดการดูครับเห็นไหมน้ำก็ไม่มีคัดสายพันธุ์ได้ครับ ครับเพื่อนๆดูครับที่เราตัดไว้อย่าดึงออกรักษาความชื้นคิดว่าคงจะเหมือนมะพร้าว โคนเขาจะอวบไม่แห้ง ยางนอแขนงนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ ต่อไปให้ถึงขวบเราจะใช้ซิลสกัด และก็ไปอบเหมือนกับ สละครับ ดูครับเราก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆครับ การตัดแต่ง อย่างทางนี้ต้องให้เหลืองแห้งแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆอย่าดึงออกนะครับ คิดเองครับจากประสบการณ์สวนคุณชายทำเกษตรผสมผสานดูครับ มามุมนี้ครับ อันนี้เว้นไว้ครับเว้นไว้อันนี้ก็เว้นไว้ต่อไปเราจะแซะไป อีกสักพักช่วงนี้จะแซะไม่ได้นะครับจะใช้สิวแซะแล้วก็ไปอบ ขยายพันธุ์ได้ครับตัวนี้ ครับ ครับเพื่อนๆสวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายรวมด้วยภูพานเฮ เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามช่องสวนคุณชายด้วยครับสวัสดีครับเพื่อนๆ